สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์ วันนี้หนูก็ได้เมนู ซุปหน่อไม้นะคะแซ่บแซ่บแซ่บมากนะคะ มาค่ะทุกคนจัดพาข้าวพาปลามากินด้วยกัน แซ่บ กลิ่นปลาคือแบบ <laughs> สุดยอด แซ่บๆค่ะทำเองนะ ข้าวแก่แล้วนะคะ เดี๋ยว ใส่หมูสามชั้นมาด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหม เหมือนหมกเลย <laughs> กินซุปหน่อไม้ได้แบบ ได้กินหมกด้วย หมกประมาณหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นประมาณนั้นแหละ โอเค คลิปนี้หนูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมหนูตลอดมาเนาะ วันนี้หนูก็ได้เมนูซุปหน่อไม้แซ่บๆใส่หมูสามชั้นนะคะ กินซุปหน่อไม้เหมือนได้กินหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเลยนะคะ แซ่บๆผักก็มีเยอะแยะมากมาย จัดพาข้าวพาปลามากินด้วยกันนะคะทุกคน